กราบสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TGFoffice ครับ แหล่งสร้างสรรค์และสรรสร้างสิ่งดีงามและความบันเทิงครับ วันนี้อยู่ในเกม World of Tank นะครับ ซึ่งเป็นเกมสงครามนะครับ ซึ่งเป็นสงครามที่ใช้โดยรถถังนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถประจำการของผมเอง รถหลักก็คือ KV3 นะครับ ของกองสหพันธ์สหภาพโซเวียตนะครับ ซึ่งเราจะเริ่มเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ ไปเลยบุกเลยเยี่ยมไปเลย โอเคครับทุกคนแล้วก็กลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ ฝั่งเรามีทั้งหมดมี KV3 คือผมเองแล้วก็ P43 Type Arthur นะครับ2คันแล้วก็ อ่าฮะแล้วก็ SV 152ครับแล้วก็ KV1S นะครับ เยี่ยมเลยบุกเราไปไหนดีวะ ซ้ายไหม หรือขวาดีวะ ซ้ายดีกว่า ไปซ้ายดีกว่าทุกคน ซึ่งประวัติความเป็นมาของ KV3 นะครับก็จะ ตัดเข้าสู่ช่วง TGF Hontory นะครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง TGF Documentary and Knowledge นะครับผม ซึ่งที่มาของชื่อนะครับ หรือว่า KV เองชื่อเต็มได้มาจาก คิวเมนวราชิลาซึ่งมาจากผู้บังคับบัญชาการกลาโหมโซเวียตและนักการเมืองชื่อว่าคลีเมนวราชิลาที่อยู่ในกองทัพแดงในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับในช่วงนั้นเวลานั้น ซึ่งตัว KV3 นะครับผลิตในปีหรืออนุมัติในการผลิตคือวันที่ 15 มีนาคม คศ 1941 นะครับ ซึ่งพัฒนามาถึง 5 โปรเจกต์ในการทำ KV3 เลยทีเดียวครับ ขอบคุณครับที่รับชม TGF Documentary and Knowledge นะครับผม
โอเคครับทุกคนครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็มีสาระจาก ทางเรานะครับว่า KV3 มีต้นกำเนิดมาจากอะไรแล้วก็อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น เราไปเตรียมทำลายข้าศึกกันเถอะครับทุกคน มา ดีกว่า เอานี้ก่อนมั้ง T341 เกือบเข้ากะลาไปเงี้ยเกือบเข้ากะโหลกมัน นิดเดียวครับทุกคนเกือบเข้าป้อมแล้ว มันเป็น Tiger P ครับเป็น Tiger P มาจากอะไร Tiger P ก็มาจาก Tiger ที่เป็นผลิตโดยของบริษัท Porsche นะครับ ใช่ครับซึ่งเป็นรุ่นแรกเนาะ ก่อนที่จะมาเป็นอัปเกรดเป็น คือตามประวัติแล้ว Tiger นะครับมีอยู่2โปรเจกต์นะครับก็คือ Tiger ของ Porsche กับ Tiger ของอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่ช่วงแบบหน้าครับถ้าเราได้ Tiger เราจะเอามา บอกทุกคนกันอีกทีครับผมเยี่ยม ยิงนัดสุดท้ายตายแน่ เจ็บจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งไปสินั่นแหละ นี่ก็ได้ นั่นแหละครับนี่เขาเรียกว่าการปัดกระสุนนะครับปัดเป๋กระสุน ชน นั่นแหละคันนั้นแหละ ไทเกอร์หนึ่งเจอกูเหี้ยเยอรมันกับโซเวียต ไทเกอร์แต่ไทเกอร์เรายิงไม่เข้าครับเพราะไทเกอร์จอหนามากเราต้องยิงแถวๆด้านข้างนี่ครับอันนี้ยังเป็นป้อมแรกครับป้อมไทเกอร์แรกยังไม่ถึงขั้นอัปเดตเป็นป้อมไทเกอร์ แฮ่ฉลาดไม่มีป้อมปืนกัน จะขึ้นไปไหม อันเดียวชนเลยนั่นแหละ เยี่ยมเอ้าเกมดีทุกคนเกมไวมากครับตอนนี้ โอเคตาต่อไปเลย โอเคครับทุกคนเราก็กลับเข้ามาใน map ที่2นะครับเราอยู่ใน map หิมะนะครับซึ่งเป็นแถวโซนระหว่างโปแลนด์กับสหภาพโซเวียตแล้วก็เยอรมนีนะครับ ผมเดานะแต่อาจจะใช่ ไปขึ้นไปขึ้นไป สีบุก เราไปซ้ายดีกว่า ซ้ายมันมี ขึ้นไป สู้ๆ ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยเจอของจีนว่ะ China Chinese เราอยู่ในมุมที่ว่าโดนแน่ๆเลยนะมีรถอันตรจรนะ ยิงช่วย โดนแจ๋ว ถอยเลยถอยเลย เลย ท้ายโอ้ไม่ได้ว่ะ เพื่อนยิงเพื่อน อุ้ยไม่โอ้พลาดทุกคนเรารีบไป ข้างหลังมาที3 4 5ว่ะ เอ้าทีมเราตายแล้ว โอ้โหเล่นพลาดเนี่ย นั่นแหละโอ้โห2 damage อยู่ไว้ทำไมวะ ผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมเห็นแล้ว เล่นอย่างนี้แหละ โดน เหลือที่341ครับข้างขวาผม ตอนนี้ผมกำลังโดน บุกรุก เวลาผมหันทัน เดี๋ยวที29มาที29กับนี่มาพร้อมกันโอ้ผมสวย อุ้ยไม่พลาด อันนี้มาขวา นั่นแหละเสร็จกู T34 ดิเฮ้ย C43 เจอกู ไปไหน ไม่เลย410พันเมตร อุ้ยอุ้ยเราหันข้างอยู่ แย่แล้วแย่แล้ว เพื่อนช่วยที ได้โปรด
Гусеница восстановлена, можно ехать. Есть пробитие. Бак поврежден. Танк горит.
นัดสุดท้าย
Пожар потушен.
อุ้ยสะท้อนแย่แล้วทุกคน แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้แย่มาก นี่แย่มากถือว่าแย่จริงชี้ยิงสะท้อนโอ้โหแย่ อย่านัดสุดท้ายขอ มันหล่นเร็วกว่าผม กูได้แย่แล้วไอ้เหี้ยมาแล้วลาก่อนครับทุกคน จะตายไหมแรกลูกถึงโอ้ตาย โอ้ ไอ้เหี้ยเจอ ป้อมปืน152ไปมมเราพลาดครับเพราะว่าเราเมื่อกี้เรายิงสะท้อนโอ้โหไม่งั้นเราได้คิวแบบง่ายๆเอ้า ทำไมนาย FK ล่ะแย่จังเลย ก็ <laughs> นี่ครับตานี้ก็แพ้นะตอนนี้เราก็ชนะนะโหดูผมแบก3ตัว คนเดียว3คันเลย ก็อย่างนี้แหละครับ คนมันเก่งอย่างนี้แหละแต่ก็โอ้โห แย่จริงเห็นไหมโบนัสหายหมดเลย โอเคเรียนศูนย์ใหม่ ไปอันนี้ สักครู่นะครับ ไปเริ่ม แมปที่3ครับเราเล่นแค่5แมปพอเราจะจบคลิปเลย <laughs> พอเล่นดูสมองระเบิด ไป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  เย้ เยอรมนีแล้วก็สหรัฐนะครับตอนนี้ โอ้ โดนนี่เหี้ยระเบิดไปซ่า ดูฝั่งตรงข้ามเป็น KV2 โดนดิอุ้ย KV2 ลบก่อน แย่แล้วไม่เห็น KV2 ก่อนนะ ไม่งั้นเราพลาดท่าครับทุกคน โอ้โดนลุมสามฝั่ง ถอยลงถอยลง ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นเราจะตายฟรี S ไม่ได้ครับแย่แย่แย่เราอยู่ใน จุดที่แย่มาก เป็น KV แต่ดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ยเขาอยู่เอแล้วเอไวจังวะ แต่ว่ามีไอ้รถถังเบาไป ไอ้นี่มา มีสองคันก็ระเบิดแล้ว โดนป้อมปืนพังไอ้เหี้ยกี่ damage วะไม่รู้ว่าแต่แรงอยู่ สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่อุ้ย นั่นแหละสุดหน้าอย่างนี้นะ เลือดเราน้อยมาก ขวาเอาขวาดีกว่า นั่นแหละสวย ดูเชื่อเพื่อนมึงไม่งั้นเพื่อนตายแน่ นั่นแหละดีดีดีเฮ้ยอย่าให้ถอยดิถอยถอยอย่าถอยกู ขวากูจะช่วยยิง ทางนั้นก็ได้ โอ้โหดิน ติดดิน T29เราต้องยิงล่างครับ เพราะว่ารถถังเรามัน เกาะหนาเหมือนกันแต่ผมจุด KV3 ข้อเสียคือมันยิงไม่ทะลุครับเกาะมันเพราะมันมีตัวรับ โอ้โหลงดินอีกแล้วมาไง จบเกมสวยงาม ยืนยันเลย ต่อไป โอเคครับทุกคนแล้วก็มารอบที่4แล้วมั้งใช่ไหมน่าจะรอบที่4แล้วจำไม่ได้แล้วเคมาอยู่ที่กำปั้นนะครับแบบกำปั้นไม่รู้ว่ามันชื่อว่ากำปั้นเนาะก็ช่างมันเถอะไป let's go โอเคมี IS แถว ไปซ้ายนี่แหละ ดูห้วยกันไปแล้วกัน เฮ้ย KV3 โย่สหายสวัสดี อันนี้เป็นป้อมปืนแรกนะครับของ KV3 ครับที่ยังไม่อัปเกรดเนาะผมอัปเกรดแล้วมันจะเป็นป้อมปืนที่ใหญ่กว่าเห็นไหมยาวกว่าด้วยใช่ โย่สวัสดี SU 100ต้องฉาย ชนพ่อ เยียบยังไงเห็นไหม ว่าเราต้องตั้งฉากก่อนไม่งั้นเราจะพลาดท่า ยิงได้อยู่ นั่นแหละเชื้อเพลิงสวยงาม โอ้ยจากข้างบนจากข้างบนจากข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน ออกมาเพื่อนออกมาอย่าลุกสู้ มันมีข้างบนอยู่ ไม่ไหว ยังดีนะครับเรา damage ไม่เข้านะเพราะเราก่อหนากว่า ไป ผมช่วยฝั่ง แถบนี้ What the fuck เฮ้ยมันมาพอดี เสร็จกูอะเสร็จโจรแล้วนะ ไฟไหม้ระเบิดตู้ม สวยงามครับผมได้ นี่แหละบอกแล้วช็อตฟิว บุกเลยไม่แคร์แล้ว เจอกูไอ้พวกเหงาล่าไอ้สัส กำลังช่วยเดี๋ยวดิ ไม่สูงไปอีก ต้องยอมเกยตื้นนะผม มาได้มาได้ นั่นแหละดี เหลือแค่ KV เอ้ยเหลือแค่ Tiger กับ SIS เลือกยิงระหว่าง ข้างหน้า ผมจะไม่ซ่อมครับผมจะไม่ซ่อม เจาะไม่เข้าเลย อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละหันกล้องนั่นแหละหันนั่นแหละนั่นแหละนั่นอุ้ย หันคืนทำไมวะ แย่แล้ว แย่มากตอนนี้แย่มาก ตอนหลังก็ SU 152เข้า ไม่รู้ว่าปัจจุบันจันบานมาดิ ผมลุก นั่นแหละติดขอบบนไปมึงอะ ต่างคนต่างยิงไม่เข้าผมมีใต้คอมัน เปิดคอดิ นั่นแหละพร้อมปืนเสีย แย่ละคนเดียวด้วย ข้างหลังข้างหลัง นั่นแหละเปิดไว้ เปิดไว้นั่นแหละ มา เฮ้ยไม่ได้อย่าหันอย่าหันอย่าหัน รอมาก่อน เราต้องรอมาครับฝั่งซ้าย นั่นแหละ นั่นแหละ โอเคแล้วก็ยิงต่อ ยิงครับนั่นแหละเอออย่างน้อยก็สะใจเว้ยเรากันไทเกอร์ได้ไทเกอร์ออกไม่ได้แจ๋วไม่เป็นไรตานี้แพ้ตาหน้าเราชนะอยู่แล้วครับทุกคนเราเก่งเราคือประธานบริษัท เริ่มเลยเริ่มเลย เหมืองทองดำ <laughs> เหมืองทองดำแต่มันต้องเป็นทองคำแต่มันเขียนว่าเหมืองทองดำทองคำต่างหาก เควี3ครับ แจ๋วอันนี้ก็ป้อมแรกนะครับอย่างที่บอกไปเนาะป้อมสอง ป้อมแบบอัปเกรดขั้นสูงแล้ว ไทเกอร์บีเห็นไหมไทเกอร์ปอร์เช่นะครับนี่ก็เป็นหัวที่อัปเกรดเป็นไทเกอร์แล้วแต่ก็ยังเป็นของปอร์เช่เพราะว่าปอร์เช่นะของปอร์เช่ครับจะเป็นตัวสั้นนะครับแล้วก็ป้อมไม่อยู่ตรงกลางนอกจากที่เราเคยกันนะครับอันนี้นะครับ เพราะว่าอะไร ตามประวัติศาสตร์นะครับผม อุ้ย แม่งเลยไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้กำลังเลงเลยแย่มาก ไอ้ทีนี้จะพากูเป็นโลบังก็ได้ ถอยอีกดิ ถอยอีกถอยอีก ซ้ายครับ หลังไทเกอร์ ได้แล้ว โอ้ เราพลาด ถอยก่อน แบบทุเรศทุเรศ โอ้กูตายตานี้ โอ้ยังโดนอีกแย่แล้ว โอเคครับทุกคนครับตาที่ผมตายครับจบ <laughs> เริ่มใหม่เลย โอเคนะครับทุกคนแล้วก็กลับมากันอีกครั้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตาที่เราตายเนาะก็เราชนะนะครับเราก็ติดลบ 22,800 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แย่มากนะครับทุกคน เราขาดทุนเหลือ 300,000 โอเคครับตอนนี้ต่อไปก็เป็นตาสุดท้ายนะครับแป๊บนึงขอเก็บของก่อนเงอะ ปิ้งปิ้ง ปิ้งโอเคครับเริ่มเลย เขตแดนทางทะเล อุ้ยแบบนี้ใหญ่มาก ไม่ค่อยชอบเล่นแบบนี้เลยอะ ผมขึ้นเขื่อนดีกว่ามั้ง ขึ้นเขื่อนดีกว่าเนาะ รัด อย่าเพิ่งชนกูให้กูไปก่อน KV3 ตามมาป้อมแรกตามมา เฮ้ยตามมาดิโธ่ จะได้ไปด้วยกันแถวนั้นมีอะไรไหมตอนนั้นไม่มี KV เลยแต่แถวนั้นมีตระกูล T นะครับ T34 เราจะมาซุ่มข้างบนกัน อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า โอเคเจอแล้ว ศัตรูตัวแรกที่เราจะยิงก็แล้วกัน ขอกระบับนั่นแหละโอ้โหสวยงามมากทุกคน400 damage สวยงามมาก เล็งไว้ข้างหน้า ผมไม่ทันว่ะ เข้ามุมไปแล้ว ไม่ได้ ก็จะอยู่ใน shelter ห้องคันนี้ของสหราชอาณาจักรนะครับหรืออังกฤษนั่นเองปังเรียบร้อยเต็มกะลา เกือบแตก ตุ้ม สวยงาม โอ้ยมี KV2 ครับเพิ่งเห็น ว้าว เราจะบุกดีไหมทุกคน บุกก็ได้ปะ เรามันรถถังหนักแล้วโอ้โอ้ โอ้ลงนี่ คนในรถคอหักตายห่าพอดี ไปเลย โหทีมกูแจกมากแตก2คัน ยิงคนนั้นหนึ่งนั่นแหละเลือดจะได้น้อยลง ได้สู้ได้อยากสู้หน่อย โว้ยเอ้ยมึงขวาง แตกเฮวีเลย นั่นแหละ อยู่ไหนจ้าลูกพ่อ นั่นแหละสวยเหลือ3คัน ไปไอจีนต่อ นี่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  นี่นี่ ยิงนี่แตกต่อนี่ไง มาเผยตัวเลย ลงมาดิพลาดแล้วนั่นแหละลงมาพลาดแล้วบอกแค่นี้แหละ อันนี้ห้าว ขออีกนัดหนึ่งก็ได้ ไม่ได้ยิงเลยกะจะยิงซะหน่อยไม่ได้ยิงเลยอ่ะคันนี้สุดได้ครับจบปิด มีใครมาแย่งมันมีแล้วโอเค อ้าวเพื่อนเรานี่หว่าที่อยู่ เรียบร้อยครับก็ชนะครับตานี้ก็ชนะด้วยชัยชนะเนาะจบคลิปด้วยความเป็นชัยชนะนะครับ โอเค โอ้โหติดลบอีกเหรอโอเคครับทุกคนครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับในนามTGFoffice ครับแหล่งสร้างสรรค์และสรรสร้างสิ่งดีงามและความบันเทิงเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อส่งมอบความสุขสิ่งบันเทิงสิ่งดีงามต่างๆเพื่อคนที่คนรักนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในคลิป World of Tank นะครับเป็น EP แรกนะครับ EP KV3 ประวัติความเป็นมาและความแข็งแกร่งกับ ท่านประธานนะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ ดูหน้าอีกทีหนึ่ง มันหล่นเลยว่าผม ไม่ได้แย่แล้วไอ้เหี้ยมาแล้วลาก่อนครับทุกคน ไฟไหม้ระเบิดตู้ม นั่นแหละ แตก